สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอะไรวะ เดี๋ยวนะ ดูไม่ได้เลยวันนี้วันเสาร์ไม่ใช่วันนี้วันอาทิตย์ที่7นะฮะ7 7ใช่ไหม7วันนี้วันอาทิตย์ที่7กรกฎาคมนะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะฮะเพราะว่า ก็ลงไปทำงานข้างล่างไงแล้วก็ มันมีอะไรให้ถ่ายข้างล่างก็ลงไปทำงานแล้วก็แบบเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟอะไรทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นทำนู่นก็นั่นแหละฮะวันนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษไป เลยเพราะว่า ก็นั่นแหละวันทำงานไงไม่ต้องอธิบายอะไรไปมากกว่านี้นั่นแหละฮะ ก็วันนี้ลงไปก็ แม่ก็สั่งไอ้นี่ใหญ่สุกี้กระทะร้อนมาผมก็ฝากสั่งอส่วนไปพอกินไปตอนบ่าย กินไปแล้วไม่อิ่มตอนเย็นก็เลยสั่งร้านเดิมอีกทีหนึ่งสั่งอส่วนมาสั่งอส่วนเหมือนเดิมนะแล้วก็สั่งสปาเกตตี้ด้วยอร่อยนะฮะร้านใหญ่สุกี้กระทะร้อนอร่อยแนะนำก็ พอทำงานทำอะไรเสร็จก็ ขึ้นมาคุยงานกับเพื่อนนิดนึงมั้งไอวิชาวิจัยนี่แหละ ยุ่งยากจริงๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละทำ citation ทำอะไรเขียนนู่นเขียนนี่อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วตอนนั้นหลังจากนั้นก็นั่งชิลนั่งเล่นคอมมาและตอนนี้ก็จะนอนแล้วนะผมสระผมเรียบร้อย สระผมเรียบร้อยผมสละสลวยเป่า เป่ามันเป็นชาติแล้วมันก็ยังไม่แห้งสนิท <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะนอนดีกว่านะฮะวันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรไม่พูดอะไรเยอะดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้พูดไง <laughs> วันนี้คือแบบวันธรรมดา basic basic มากๆเลยทำให้นึกถึงช่วงตอนที่ไปอะไรนะตอนที่กลับไปบ้านสมุทรสงครามแล้วไม่มีเหี้ยอะไรถ่ายแล้วก็แบบถ่ายไปประมาณคลิปละนาที คลิปละ1นาที <laughs> วันละ1นาทีตอนก่อนนอนแล้วก็พูดเบาๆแล้วก็พูดเหมือนเดะเลย <laughs> ช่วงนั้นคือช่วงที่ วิดีโอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะตอนเดือนพฤษภาคมแต่ ให้ทำไงล่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรให้ถ่ายจริงๆเลย แต่นั่นแหละฮะ นอนแล้วกันยังไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ